สวัสดีครับรีวิว Civic นะครับ คันนี้เอกสารครบโอนนะครับสียังฉ่ำนะครับ เครื่อง zc นะครับ ภาษี 16 ธันวาคม 6 นะครับยังไม่ขาดนะฮะ ภายในนะครับ ภายในสะอาดนะครับ ยังไม่เปิดเครื่อง สีฉ่ำนะครับคันนี้เจ้าของดูแลถือว่าใช้ได้เลยนะครับ นี่ครับเครื่องยนต์นะครับ ฟังเสียงเครื่องนะครับ คันนี้มีเซ็นทรัลล็อกนะครับ เซ็นทรัลล็อกรีโมทเนาะ เครื่องเงียบดีนะครับคันนี้ ดูรถได้ที่บางบัวทองนนทบุรีนะครับ test ระบบความเร็วความร้อนมาแล้วนะครับ ความร้อนนิ่งนะครับวิ่งมา 50-60 โลนะครับไป test มาวันนี้ก็ความร้อนปกตินะครับ รถสีเต็มนะครับ ฉ่ำๆนะครับคันนี้ ดูรถได้ที่บางบัวทองนนทบุรีนะครับ ฝากติดตามเฟซน้องก้าวน้องเกลด้วยนะครับติดต่อ 085-109-4650 นะครับ หาใช้งานไม่ผิดหวังนะครับเครื่องนิ่งๆจัดทรงมาแล้วนะครับ ขอบคุณครับ